กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกมเกิดใหม่ทั้งทีเกิดเป็น Slime นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัพตัวละครนะครับผมทำยังไงให้ทีมตัวละครเราเก่งขึ้นนะเพื่อที่จะได้ผ่านด่านครับผมรวมถึงการหาของนะครับผมต่างๆนะว่าหาของจากไหนครับผมเพื่อมาใช้ในการอัปเกรดนะครับ โอเคอย่างแรกเลยนะครับผมเราก็ต้องเข้ามาในส่วนของโหมดตัวละครนะครับผมซึ่งตรงส่วนนี้ก็จะมีตัวละครครับผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเราขอพูดในส่วนของการอุปกรณ์ก่อนละกันนะครับโดยอุปกรณ์นะครับผมก็จะมีแบ่งเป็นเซตนะครับผมมากมายนะก็อย่างเช่นในส่วนของอุปกรณ์อย่างแรกเลยนะครับพอเราเลือกมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีพวกเซตนะเราก็สามารถเลือกได้ครับผมว่าเราต้องการความสามารถเซตแบบไหนนะครับนะซึ่งแต่ละอันก็จะมีแตกต่างกันออกไปครับผมซึ่งผมแบบพิทักษ์โมโนอายเงี้ยเห็นไหมครับผมก็จะมีในส่วนของการนะครับเนี่ยเพิ่มนะครับผมเมื่อศัตรูมี HP ต่ำสูงกว่า 70% เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นอีก 50% เห็นไหมก็คือจะตีแรงขึ้นนะครับหรือจะเป็นส่วนของเซตนินจานะครับผมพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันของพวกนี้ครับผมหาได้จากไหนอุปกรณ์นะครับผมหาได้ในส่วนของการปราบปรามนะครับโดยเรามาในส่วนของผจญภัยนะครับผมและเลือกมาในส่วนของปราบปรามครับ ซึ่งตรงสิ่งนี้ก็จะมีของยากขึ้นไปเรื่อยๆครับผมซึ่งยิ่งขึ้นไปสูงยิ่งยากนะครับ ยิ่งสมมุติอันนี้คือท่านผนึกครับผมท่านผนึกผู้นี้นะครับผมเราก็จะมีโอกาสครับผม drop ของนะเห็นไหมครับว่ามันมีโอกาสสูงต่ำน้อยมากเราก็เลือกเอาครับว่าจะตีแบบไหนนะครับเราก็จะมีการเสีย5ผนึก5พลังงานกันละกันนะ5 stamina ครับผมเพื่อในการตี1ทีซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะมีตัวสีทองออกมาครับผมซึ่งตัวพวกนี้จะ เป็นตัวที่ใช้ stamina เยอะแต่ว่าจะถือว่าโหดนะครับ เราสามารถกด refresh 1ทีนะครับผมเพื่อทำการสุ่มนะครับผมหาอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดประมาณว่าตัวละครที่โผล่มาตอนนี้เนี่ยไม่โหดพอนะไม่ได้ตัวที่เราอยากได้นะครับซึ่งพอกดปุ๊บเนี่ยเราก็มี cooldown ออกมานะครับผมปอมาอีก5นาทีนะก็พอตีไปครับผมพอเราตีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาส drop ของเหมือนกัน เรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้ผมจะตีได้อะไรนะ โอเคครับ ฮะเรียบร้อยครับ ปู่แกโหดแท้ เห็นไหมครับผมเราก็ได้เซตอย่างอื่นมาเห็นไหมโอเคครับมันตรงส่วนนี้พอเราได้อุปกรณ์ตรงส่วนนี้เราก็สามารถไปเซตนะครับผมให้โจมตีของเราเนี่ยหนักขึ้นนะครับแต่ว่าแค่ใส่ตามเซตอย่างเดียวไม่พอนะครับผมเราต้องมีการตีบวกครับผมเพื่อปลดโบนัส stack ด้วยนะครับในแต่ละเซตเนี่ยโบนัส stack จะทำงานก็คือเมื่อเราตีของตีบวกครับผมอย่างน้อยขั้นต่ำบวก3ขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องดูตามเงื่อนไขนะเพราะว่าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเห็นไหมชิ้นนี้ครับผมเขาบอกเลยนะว่าโบนัสครับผมจะบวกทำงานก็คือเมื่อมีการตีบวกครับผม2ชิ้นบวก3ขึ้นไปนะดังนั้นเนี่ยตัวนี้ครับผมตัวนี้มันแค่บวก2ใช่ไหมดังนั้นโบนัส stack เรายังไม่ได้ครับเราต้องทำการตีบวกเพิ่มขึ้นก่อนนะพอเราตีบวกขึ้นมาอีก1ขั้นเนี่ยเราก็จะได้ครับผม โบนัส stack ละ เห็นไหมครับทีนี้ครับผมพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะในส่วนนี้ครับผมเราก็จะถือว่าถึกขึ้นแล้วเห็นไหมครับซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถใส่4ชิ้นบวก9ขึ้นไปกันเนี่ยเราก็จะได้เอฟเฟกต์เพิ่มอีกทีด้วยนะครับ แน่นอนนะครับผมของตรงส่วนนี้ของตีบวกหาจากไหนครับผมเรามาในส่วนของการกดแยกตรงส่วนนี้นะครับนี่แยกตรงนี้เลยปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาของชิ้นไหนไม่ใช้นะก็เอาไปหลอมทิ้งนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับเราก็ไปหลอมทิ้งนะอย่างตรงนี้ผมมีเสื้อเยอะแล้วผมก็เอาเสื้อออกนะครับเสื้อออกปุ๊บ ประมาณนี้ก็แล้วกันเอาแค่นี้เก็บไว้นะครับแล้วก็กดแยกครับผมเราก็ได้ของมาใช้อัพได้นะครับ ซึ่งการจะใส่เซตอะไรตรงส่วนนี้ครับผมเราก็ไปนั่งดูเลือกเอาตามความเหมาะสมนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีรูปแบบการเล่นไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือในส่วนของอุปกรณ์นะครับต่อมาเราจะมาพูดในส่วนของการอัพเลเวลนะครับอัพเลเวลเนี่ยแน่นอนครับผมเราก็จะใช้พวกน้ำยาครับผมผลิตตรงส่วนนี้ซึ่งไอ้ดาพวกนี้ครับผมเราก็สามารถไปหาฟาร์มได้ในด่านนะครับซึ่งแต่ละด่านก็เนี่ยเราก็สามารถกดครับผมถ้าเกิดของหมดขึ้นมาเนี่ยมันจะสามารถไปด่านผจญภัยครับผมในส่วนของเนื้อเรื่องได้นะเราก็กดเข้าไปครับผมตรงส่วนนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับผมเราก็สามารถที่จะลงด่านครับผมเพื่อเอาเพิ่มได้นะตรงส่วนนี้ครับ ผมขอไม่ลงนะเพราะเนื่องจากผมจะขอเก็บ stamina ไว้นะครับผมเพราะว่าเกมนี้ stamina ค่อนข้างจะถือว่าสำคัญเอาเรื่องเลยนะกว่าจะเพิ่ม1จุดนี่นานครับนะดังนั้นเนี่ยก็คือขอดองไว้ก่อนนะครับผม stamina สำคัญจริงนะ โอเคครับตรงส่วนนี้นะก็คือให้เราไปอัพนะครับผมตัวละครพวกนี้มันก็ลงด่านตามปกติแหละนะ พอลงด่านตามปกติปุ๊บเราก็กดรีเวลครับผมอัพขึ้นมาอย่าลืมนะครับว่ามันมีการใช้เงินด้วยดังนั้นก็ต้องให้ระวังการใช้จ่ายเงินด้วยนะครับ แน่นอนนะครับผมมันจะมีการปลดทะลวงสมมุติถ้าเกิดเรารีเวลตันขึ้นมาแล้วนะครับผมเราก็จะสามารถทะลวงรีเวลได้นะซึ่งตรงส่วนนี้ของบินนี่รูเนี่ยเราก็ต้องไปทะลวงอีกขั้นหนึ่งครับผมซึ่งมันจะทะลวงอีกทีก็คือ70แต่ถ้าเกิดใครนะครับผมต้องการทะลวงเลเวล30เนี่ยเราก็สามารถครับผมไปหาทะลวงได้ซึ่งไอ้ค่าถ่วงทะลวงพวกนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้เนี่ยเราสามารถหาในดันผจญภัยเนื้อเรื่องได้นะครับไอ้เนี่ยหาไม่ยากนะแต่ในส่วนแต่ที่หายากจริงๆครับผมก็คือ ที่หายากจริงก็คือตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือด่านนะครับผมพวกกระแสน้ำขั้นสูงตัวส่วนนี้ซึ่งจะหาได้ในการผจญภัยด่านอีลิกครับผมซึ่งต้องยอมรับว่ามันเป็นหนึ่งใบที่ด่านอีลิกเนี่ยเวลาเราลงนะครับผมเราจะใช้ตั๋วอีลิกครับผม1ครั้งนะครับผมไอ้ตัวนี้นะซึ่งตัวนี้ครับผมเราจะได้รับทุกวันนะครับผมได้รับทุกวันแต่ว่ามันให้มาน้อยมากครับผมดังนั้นการจะลงหรือการจะปลดล็อกตัวละครตัวไหนตรงส่วนนี้เราต้องเลือกให้ดีนะครับนะและก็เช่นเดียวกันครับผมเราก็ลงไปด่านอันนี้ก็คือลงไปตามปกตินะ พอเราลงผ่านด่านอีดิกแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วมาปลดล็อกตัวละครครับผมให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือในส่วนของการอัพขั้นนะครับการอัพขั้นนะครับผมยิ่งเราสามารถอัพขั้นตัวละครตามปลดล็อกตัวตามดาวที่ได้เนี่ยเราก็จะได้ ability สูงขึ้นนะครับอย่างการเบนดี้มารูของผมเนี่ยตอนนี้อัพขั้นเป็น3ดาวแล้วผมก็ได้ครับผมทุก ทำให้พลังดูเดือดครับผมยิ่งขึ้นนะก็คือ damage โจมตีท่าพิฆาตครับผมแรงขึ้นอีก 10% เอาง่ายๆคือเบนดี้มารูเขาจะหนักส่วนใหญ่เรื่องความของท่าพิฆาตอยู่แล้วดังนั้นสิ่งสำคัญจริงก็คือต้องอัพท่าพิฆาตให้แรงไว้ก่อนนะ เราจะอัพขั้นได้ยังไงนะครับผมในส่วนนี้เราให้เข้ามาในส่วนของการอัพขั้นตรงส่วนนี้
私は頼られているのですね。
ตรงนี้ครับผมเราจะสามารถอัพได้นะมันจะมีอัพขั้นต่อเนื่อง อัพขั้นอัตโนมัติครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถอัพขั้นได้ก็คือเนี่ย ก็คือเอาตัวละครนะครับผมพวกดาวซ้ำๆพวกนี้2ดาวเนี่ยครับผมอัพขึ้นมานะ3ดาวขีดนะครับผมเอานี้ผมไอ้3ดาวขีดกันแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็น3ดาวแล้วก็สีขาว1อันนะครับผมเราก็ใช้ตัวละคร2ดาวตัวไหนก็ได้นะมันจะกลายเป็น3ดาวเต็มนะครับผม3ดาวเต็มนะตัวส่วนนี้เราก็อัพขึ้นมาได้ปุ๊บ ทีนี้พอเป็น3ดาวเต็มขึ้นมาปุ๊บแล้วนะครับเราก็สามารถเอาตัว3ดาวเต็มเนี่ยไปอัพขั้นเป็นตัวอื่นได้เช่นเดียวกันแต่ว่าเงื่อนไขนะครับผมพอ3ดาวเต็มขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องหาตัว3ดาวมาอีกตัวหนึ่งต้องเป็นตัว3ดาวซ้ำนะครับนะตัวนี้3ดาวซ้ำนะครับผมอย่างตัวของฮาคุโระเหมือนกันนะฮาคุโระผมเนี่ย3ดาวเขาก็ต้องหาตัว3ดาวมาอัพเหมือนกันนะครับนะ ซึ่งทุกท่านก็บอกว่าพี่ครับผมโอ้โหมันยากมากเลยนะจานที่จะหาตัวละคร3ดาวหรือตัวละครซ้ำๆนะครับผมความจริงหาไม่ยากเลยนะตัวละคร rank S rank A อะไรพวกนี้เนี่ยหาไม่ยากครับผมปัญหามีอย่างเดียวครับผมก็คือจะมีปัญญาไปซื้อหรือเปล่าเพราะว่าเราสามารถจะซื้อได้ในส่วนของตลาดนะครับ นี่ตลาดครับผมเราจะมีในส่วนของตลาดพื้นฐานนะตลาดพื้นฐานเนี่ยเราก็สามารถซื้อของครับผมแนะนำให้ซื้อหมดเลยตรงส่วนนี้นะครับผมยกเว้นของอัพขั้นเพราะว่าของพวกนี้เราหาได้นะแล้วมันจะมีในส่วนของตลาด Elite นะครับผมข้างๆตลาด Elite เนี่ยเราสามารถจะหาแต้มจากการลงแต้ม Elite ครับผมเอามาทำการแลกซื้อได้ครับผมดังนั้นเนี่ยตัวละคร rank S นะครับผม rank S ถามว่าเรามีโอกาสได้ไหมคำตอบคือมีได้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีการสะสมแต้มตรงส่วนนี้ถึงดับหนึ่งด้วยแปลว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงตัวละครเราสะสมครบแน่นอนนะปัญหาคือเราจะแลกหรือมาหรือเปล่าครับผมใครไม่มีเอเลนครับผมก็สามารถแลกเอเลนได้เหมือนกัน 6,000 แต้มครับผมสะสมไม่นานนะพวกตัวละคร rank A นะครับผม rank A เนี่ยใช้เวลาไม่นานนะ แล้วก็แน่นอนนะครับผมมันจะมีตัวละคร rank A นะนอกจากนี้แล้วยังมีในส่วนของ quest นะครับผม quest ประจำวันประจำสัปดาห์นะยิ่ง quest ประจำสัปดาห์เนี่ยเรามีโอกาสได้ตั๋ว rank A มาด้วยนะครับ ตั๋ว rank A นะหรือจะเป็นสมุดครับผม3อันนะต่อเล่มนะครับดังนั้นเนี่ยหากเรานะครับผมเล่นยังไงหัวเด็ดตีนขาดไงเนี่ยตัวสมุดครับผมเราจะได้ฟรีมาเรื่อยๆนะส่วนเพชรตรงส่วนนี้เราสามารถเก็บไว้ใช้ฉุกเฉินได้หลายอย่างครับผมซึ่งตรงส่วนนี้ quest ประจำสัปดาห์นะจะ refresh ทุกวันจันทร์นะครับดังนั้นก่อนตอนตี 4นะครับแล้วก็ quest ประจำวันครับผมก็จะ refresh ทุกวันตอนตี 4เช่นเดียวกันหากเราทำทุกวันเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของเพชรนะครับผมทรัพยากรพอสมควรดังนั้นเกมนี้ถามว่าไม่เติมเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้ 100% นะขอยืนยันนะครับแต่ว่า ตรงส่วนนี้เราจะขึ้นมาเมื่อไหร่ตรงส่วนนี้ก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆเล่นไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า หากใครท่านไหนครับผมไม่อยากพลาดคลิปครับผมเพราะว่าผมมาทำหลายเกมมาก ดังนั้นอย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งครับผมเพื่อมีการแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกท่านสวัสดีครับ